เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าชุมชนเมืองโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ถนนตรงนี้เรียกว่าถนนรัชดาภิเษกคลาคล่ำไปด้วยสิ่งที่สุ่มเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติด แต่ณตรงนี้นะคะคือชุมชนริมคลองบางซื่อ เดี๋ยวเราจะไปดูค่ะว่าชุมชนริมคลองบางซื่อตรงนี้เขามีการบริหารจัดการอย่างไรถึงได้รับรางวัลจากพระหัตถ์เป็นชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติดกันค่ะ ตามมูมานะคะ สวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำพระทัย ไหลพรางพรมชโลมถิ่น ธรณิน ชุ่มชื้นทั้งพื้นไทย
ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลย ที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอย แม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัด ผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตนเป็นฆาตกร ฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็น น่าเป็นห่วงเหลือเกิน
เพื่อราษฎร
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คนไทยประเทศไทย อันเป็นประดุจแสงส่องนำสังคมไทย ในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดิน อันเป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์ถึงความห่วงใยต่อประสบนิกรไทยทุกหมู่เหล่า เอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้สังคมและชุมชนไทยเป็นสังคมปลอดยาเสพติด มุ่งสู่การเป็นสังคมแห่งคุณธรรม โดยมีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส.รับสนองพระราชดำริความห่วงใยมามากกว่า 10 ปี สามารถสร้างเครือข่ายชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินทั่วประเทศ ซึ่งก็รวมถึงชุมชนริมคลองบางซื่อ เขตดินแดง ชุมชนเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครแห่งนี้ด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายให้กับสำนักงานปปส.เราจะเข้าไปช่วยสร้างเครือข่ายตรงนี้ แล้วให้เขาปรับ กระบวนการในการที่จะดำเนินการยังไงที่จะให้พลังความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชุมชนเมืองเนี่ย ป้องกันปัญหายาเสพติดให้กับลูกหลานหรือปัญหาที่ร้อนแรงที่สุดในขณะนี้ได้คะ
ที่จริงในพื้นที่อย่างกรุงเทพมหานครการรวมตัวกันในเขตชุมชนเนี่ยในเขตเทศบาลหรือในเขตเมืองใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่สามารถรวมกันได้ทุกชุมชนเขาอาจจะแบ่งเป็นชุมชนย่อยๆกันไปนะครับแต่ว่าถ้าชุมชนที่ย่อยๆกันไปเนี่ยแล้วรวมกลุ่มก็ได้ดีเนี่ยก็สามารถทำให้กลุ่มเขาเนี่ยได้รอดพ้นจากปัญหายาเสพติดได้แล้วก็อันใดที่เขาสามารถประกอบอาชีพได้เนื่องจากว่า คนในเมืองเนี่ยบางทีการรับจ้าง การใช้แรงงานตรงนี้ก็อาจจะเป็นทางออกทางหนึ่งซึ่งต่างกว่าชนบทซึ่งอาศัยในเรื่องของเศรษฐกิจก็มีความแตกต่างกันไอ้สองส่วนนี้ถ้าเราสามารถทำให้ทั้งสองส่วนพัฒนาได้อย่างพอเหมาะเนี่ยผมคิดว่า ประชาชนเองจะมีแรงยึดเหนี่ยวที่ชัดเจนว่าเขาเนี่ยจะดำรงอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ต่างกันได้อย่างไรครับ
ชุมชนของเรามีทั้งหมด 23 ชุมชนนะคะ ชุมชนของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมาก โดยเฉพาะชุมชนกองทุนแม่นะคะ ของเรามีทั้งหมดเนี่ย 14 กองทุนนะคะ แบ่งออกเป็น 14 ชุมชนนะคะ แล้วก็ชุมชน แสนสุขของเรานะคะ คุณป้าเพทายเนี่ยเป็นประธานเครือข่ายกองทุนแม่ ซึ่งกองทุนแม่เนี่ยของแผ่นดินเนี่ยก็คือได้รับพระราชทานกองทุนมาจากพระราชินีของเรานะคะ ท่านให้ทุนมาเพื่อที่จะมาก่อร่างสร้างตัวแล้วก็มาสมทบกัน แล้วก็ให้ชุมชนเข้มแข็งทำการป้องกัน เรื่องยาเสพติดเป็นหลักนะคะ เพื่อให้ลูกหลานภายในชุมชนเราเนี่ยนะคะ ไม่มียาเสพติดปลอดยาเสพติด แล้วก็เป็นชุมชนต้นแบบด้วยค่ะ
กิจกรรมอะไรคะที่ถือว่าชัดเจนที่สุด ว่าชุมชนนี้ได้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของชุมชนแออัดแต่ว่าเป็นชุมชนสีขาวที่แท้จริง
มีทั้งรณรงค์นะคะ แล้วก็เทิดพระเกียรตินะคะ แล้วก็กิจกรรมสร้างแกนนำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ต้องเรียนว่าของเขตดินแดงเนี่ยก่อนจะมีกองทุนแม่ในเครือข่ายยาเสพติด เราก็ตั้งเครือข่ายกันอยู่แล้ว แล้วเครือข่ายของเราไม่เหมือนใคร เครือข่ายของเราประกอบด้วยตำรวจ3 สน.แล้วประธานชุมชนอีกครึ่งหนึ่งของประธานทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีนักบำบัดที่อยู่04มีเจ้าหน้าที่เขต บางนวดก็จะมีพระด้วย เราจะประชุมต่อเนื่องกันตลอดมา
สิ่งที่ถือว่าน่าจะเป็นแสงส่องนำให้กับชุมชนริมคลองบางซื่อนั่นคือพระมหากรุณาธิคุณของกองทุนแม่ของแผ่นดิน ตรงนี้ได้มีส่วนช่วยให้กับการทำงานของตำรวจและการสร้างพลังความร่วมมือเนี่ย มากน้อยยังไงบ้างคะ
ครับการที่มีกองทุนแม่ของแผ่นดินเข้ามาเนี่ย เป็นเหมือนกับเป็นเงินขวัญถุงเป็นกำลังใจเป็นสิ่งที่จะทำให้เชื่อชูว่าเขาทำเพื่อ บ้านเมืองนะครับ มีพระองค์ท่านดวงใจเป็นสิ่งที่จะทำให้เขามีความเข้มแข็งด้านจิตใจว่าเราทำความดีตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนั้นคนดีต้องออกมาร่วมกันที่จะเอาชนะยาเสพติดนะครับ
ได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปี 2549 ค่ะ ปลื้มใจมากค่ะ ถือว่าเป็นเงินขวัญถุงของชุม พูดเมื่อไหร่ก็ปลื้มมานั้นนะคะ มีปัญหายาเสพติดบ้าง เพราะว่ามันคนมากนะคะ แล้วก็ที่แก้ไขได้ก็คือช่วยเหลือกันช่วยกันดูแล ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เป็นอาสาของสน.สุทธิสารนะคะ มีการเดินเวรกันนะคะ
ตรงนี้ทางตำรวจเนี่ยให้การันตีแล้วให้ดาวชุมชนนี้เท่าไหร่คะ
ถ้ามี5ดาวก็ต้องให้5ดาวครับ เพราะว่าความร่วมมือของชุมชนประชาชนที่เข้มแข็งมีเราว่างเขาก็จะออกตรวจร่วมกับเรา
ถึงเวลาแล้วค่ะ TAIROM Pabarame จะชวนชาวไทยเพื่อไปสัมผัสถึงน้ำพระราชฤทัยอันยิ่งใหญ่ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานสู่ชุมชนเล็กๆกลางเมืองใหญ่ชุมชนริมคลองบางซื่อเขตดินแดง
ไอ้จะว่าแออัดมันก็แออัดนะครับเพราะว่าเราอยู่มาตั้งแต่เกิดกันที่128หลังคาเรือนนะครับ
ภูมิใจไหมคะว่าเราคือกองทุน TAIROM Pabarame กองทุนแม่ของแผ่นดิน
ก็ชาวบ้านของเราก็ภูมิใจนะครับเพราะว่าเราจะประกาศใหม่ตามสาย แทบทุกวันว่าคนไหนจะมาสมัครเป็นสมาชิกเกี่ยวกับเรื่องกองทุนแม่เราก็มีเพราะเงินกองทุนแม่ของเรานี่เวลาให้ชาวบ้านเอาไปใช้ต้องมีผลประโยชน์คือหนึ่งเวลาผู้สูงอายุเจ็บป่วยโรงพยาบาลอะไรไม่มีมาขอค่ารถไปได้เราจะให้แล้วเรามีกิจกรรมทำเลี้ยงพระ เลี้ยงพระวันกองทุนแม่แล้วเงินตัวนี้พอเหลือก็เข้าเป็นเงินกองทุนแม่อีกทีหนึ่งครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งก็คือพวกเครือข่ายสร้างเครือข่ายให้ ภูมิคุ้มกัน เด็กเยาวชนนะครับการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
กับพลังความดีความสามัคคีของคนในชุมชนที่มีความเข้มแข็งในการร่วมกันต่อสู้กับภัยยาเสพติดสามารถเป็นหนึ่งใน 14 จาก 23 ชุมชนของเขตดินแดงจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินแสดงถึงความพึ่งพาตนเองของคนในชุมชนปลอดยาเสพติดอย่างได้ผล
ภูมิใจค่ะเวลาเราเดือดร้อนเราก็มากู้มายืมได้ค่ะ
ได้มาช่วยเหลือคนในชุมชนนะคะได้เอามาไว้เป็นค่ารักษาพยาบาลเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้ก็ได้มาใช้กองทุนนะคะก็ฝากขอบพระคุณท่านว่าขอให้ท่าน ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะ
ถ้าคนไหนนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกองทุนแม่ถ้าเห็นด้วยนะครับก็ขอให้ท่านยกมือนะครับเข้า
ในโอกาสนี้ต้องขอชื่นชมน่าประทับใจยิ่งค่ะเพราะถึงแม้ว่าสภาพชุมชนสถานที่ทำการศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินจะไม่เอื้ออำนวยด้วยเป็นพื้นที่คับแคบแต่ที่นี่กลับเต็มไปด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่น้ำใจที่มากล้นเกื้อกูลกันเพื่อร่วมกันสานต่อน้ำพระราชฤทัยแม่ของแผ่นดินได้เป็นอย่างดี ชุมชนริมคลองบางซื่อเขตดินแดงจึงนับเป็นตัวอย่างชุมชนกลางเมืองใหญ่กรุงเทพมหานครที่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติดในชุมชนโดยใช้ความร่วมมือร่วมใจและความสามัคคีปรองดองของคนในชุมชนไม่ได้ร่ำรวยแต่ทุกชีวิตที่นี่กลับมีรอยยิ้มและภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งพลังของแผ่นดินในกองทุนแม่ของแผ่นดินสานต่อพระราชปณิธานมุ่งมั่นในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ข้าขออาสาทำความดีเพื่อแผ่นดิน ร่วมแรงร่วมใจชุมชนเข้มแข็ง นี่แหละค่ะคือเสียงประกาศกล้องของชุมชนเล็กๆกลางเมืองใหญ่กรุงเทพมหานครวันนี้พวกเขาได้หล่อหลอมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวภายใต้พระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกองทุนแม่ของแผ่นดินทุนเริ่มต้นของการทำความดีช่วยกันนะคะสังคมไทยต้องปลอดยาเสพติดค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย